เอาไว้ เอาไว้ เออ นั่นละ ค่อยรูด ค่อยรูด ดึงลงมาได้อีกบ่
ติด
เออ
ได้บ่ซั่น
ได้ ได้ พอห่อได้ ให้มันเหลือ พอมัดแล้วให้มันเหลือประมาณกำหนึ่งอ่ะนะ เพื่อห่อกระดาษอีกเทื่อหนึ่งนะ เออ พอห่อถุงกับห่อกระดาษ
นี่งานนึง
นี่เส้นหนึ่งนี่ เส้นหนึ่งมันอันนั้นอยู่ นั่นละ นั่นละ ลงต่ำๆ เลย กดลง เออ นั่นละ นั่นละ ให้ต่ำพอส่ำนั่นละ มองบานั่นละ นั่นละ นั่นเลย ให้มันอยู่มัด นั่นละ ถูกต้องเลย มัดแน่นๆ โลด ให้มันอยู่โลด <coughs> เดี๋ยวเราจะเอามีดใหญ่มาให้ไว้ตัดกัน
อยู่บ่ซั่น อยู่นะ
อยู่
มัดใต้เลยบ่ตา
มัดใต้เลย แจ๋วเนี่ย
แจ๋ว